ครับ มื้อนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับ อยู่ที่วัดผาพยอมเนี่ยครับพี่น้อง อยู่กับสายหมอกเลยครับ น้ำหมอกเลยครับนี่ <laughs> มีเหม็นหมอกเด้ <laughs> ภาษาภูไทว่าหมอก เช้านี่ก็อยู่น้ำหมอกครับ อยู่น้ำหมอก <laughs> เช้านี่ ค่ำๆ มาก็จะลงเลยนี่ละ หมอกทั้งหมดพี่น้องเอ้ย เมื่อนะ เมื่อไหร่ หมอกเต็มไปหมดแล้วครับ พื้นที่นี่ เมื่อไหร่ น้ำหมอกหมดพี่น้อง <laughs> ชมน้ำหมอกซะก่อนยังลง อากาศบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องนะ อยู่ในแถวนี้แหละ หน้าผานี่เร็วๆ นะ หมอกทั้งหมดเหลียวมีเห็นเลย จนค่ำจนมืดพู้นละนะ มึงนะพี่น้อง นะ เสือก็อยู่ในน้ำหมอกคือเดียวพี่น้อง ช้างก็อยู่น้ำหมอกคือเดียว เสือ พี่น้องเคยเห็นบ่เสือ วัดผาพยอมได้เสือได้ช้างได้พี่น้อง นี่นะ ธรรมชาตินะ ฝนตกมาจากหนองพอกแห้งๆ พี่น้องเอ้ย มาฮอดวัดผาพยอม บัดเอาแต่มิเอาหมอกมา น้ำหมอกมา ตกพอดำพอดีนะ คือเจอกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาลงเสียก่อนครับพี่น้อง ค่ำละ